นะจ๊ะ
ไอ้หน้าเงียบๆเนี่ย
ไม่ได้ตั้งใจนะ นะ
อ่อน
ไปไปไปนั่งก่อนนะ
เนี่ยไอตัวฟาดเรียบเลยไอตัวเนี้ย
พอหนังอ่อนปุ๊บเป็นไงเจ้าเราแข็งแล้วเป็นไง
แข่งที่ไหนแล้วโอ้ไอไอไปดูที่อะไรออกมาเปล่าไปดูที่ไปดูที่
เราต้องแกล้งทำดีวะ
ไปดูที่ไอโจ้อะไรออกไหม
เออพ่อท่านพะยะค่ะ ขอเดชะ
ว่ายังไงวะ
ส่งนั่งดีๆพะยะค่ะ
ทำไมอ่ะ
เออไข่ปิ้นพะยะค่ะแม่
ประทับก่อนอย่างสงบเสงี่ยมน้องจะจะเตรียมอาหารโปรดรู้ก่อนน้องบริการ อีกทั้งอาหารหวานลิ้น
กำลังหิวพอดี
จะทานสเต็กจานโตโตๆจะทานสเต็ก
ของชอบของชอบ
จานโตโต
แบบ medium medium นะปานกลาง
หรือจะทาน
เฮ้ย เฮ้ย
โอ้อยากไป
กูทนไม่ไหวแล้วกูต้องจัดการมัน
นี่เราเวลาสอบอยู่
กูจะจัดการกับมัน เฮ้ย
เอาอะ
มึงเอาส้นตีนมาให้กู
เอ
ร้องสิร้อง
อ ช่วยกันหน่อยสิวะ อย่างนี้สิวะ
อาจารย์มงร้องร้อง
ฟังมึงคงไม่รู้
คำร้องจากหลวงตาจันนะท่านผู้ชม
หรอกอีหนู
ขอบใจมาก ขอบใจมาก ขอบใจมาก
ว่ากูไม่ชอบ
อาจารย์มงร้องสิอาจารย์อาจารย์ร้องสิอาจารย์
ส้นตีน
เออ ขอบใจ ขอบใจ
ไอเรื่องส้นตีนเนี่ยนั่นกูไม่เอา กูจะเก็บเอาไว้ให้เจ้า กูกิน
ถูกต้องแล้วเอ้ยมึงนี่หาเรื่องซะแล้ว
ขอส้นตีนสามจาน พิเศษหนึ่งจานถวายองค์นี้
เออ บ้า
ว่าไงไอ้ผู้ชาย
ก่อนที่มันจะตายจะเจรจามันก่อน
เรียกไอ้ผู้ชาย
แกจะทำบุญส่วนแผ่ส่วนกุศลไปให้มัน
วันหลังอย่าเรียกไอ้ผู้ชาย
ว่าไงไอ้ผู้ชาย
เจ้าโอดดีมาก
ไม่ได้เล่นกับพระเอกรุ่นนี้อย่า
เฮ้ย
ทำไม
ไปเรียกไอ้ผู้ชายต้องเรียกเขาไอ้แก
เรียกอะไร
เฮ้ย
ว่าไง
ไม่ไม่เคยมีใครมากล้าตอบปากต่อคำกับคุณอย่างข้า
ว่าไงไอ้ผู้
เอ็งเอ็งชื่ออะไรวะ
เออเออเออ
เอ็งชื่ออะไรวะ
ชื่ออะไรวะ
ถามชื่อเหรอ
เออ
ถามใคร
ทำเองอะ
อ้าวถามเองก็ถามเองไม่ถามข้านี่
โอ้
อ้าว
เป็นไงเป็นไงเป็นไง
ทำดีๆจะบอกไม่ว่า
เล่นกับลูกยายชนซะด้วย
อยากรู้จักชื่อฉันก็ไม่บอก
อืมงงงิง
ฉัน
ทำอีดีนะเนี่ย ชื่ออะไรวะ
เรื่องอะไรจะบอก
อือฮึเอ้ยนี่ลูกของเด่น
แต่คนจะสิง
นี่ลูกของเด่นชัยเหรอเนี่ย
ต้องการอยากรู้สิ่งใด ก็ต้องรู้ ชื่ออะไร เจ้าชื่ออะไร
ชื่อรีพรยะ
อ๋อเฮ้ยรู้แล้วไอ้คนที่เป็นกลัวประสาทมันชื่ออะไร
ชื่ออะไร
มันชื่ออีพร
ฮะ
อีพร
ว้าย
ถ้าคนนี้ชื่ออีพร คนนั้นก็ต้องชื่ออีผีแล้ว
แว่
บ้าที่สุดเลย เรียกเต็มได้ไหมว่าชุลีพรไม่ใช่อีพร
อีพรก็แล้วกันเออ
ให้เกียรติบ้าง
พอด
จะลดค่าตัวเลย
โอ้ เออแค่นี้เขาก็เกลียดพอแล้ว
เฮ้ยเฮียคณะพ่อมันนะพูดกับมันดีๆเดี๋ยว
ฮะ
เออ
เดี๋ยวจ่าย
คณะคณะใครนะ
วันนี้ใครใหญ่ดูด้วยวันเนี้ย
อะไรนะ
ไม่ใช่คณะเทพบัญชานะ
ใครใครใหญ่นะ
ใครใหญ่ดูด้วย
โอ้ยกูว่าเทพบัญชาน่ะใหญ่สุดแล้วล่ะ
เอาเถอะยังไงเองก็คืออีพรก็แล้วกัน
นี่บอกฉันชื่อพรแล้วมึงชื่ออะไรวะ
โอ้ย อุ้ย
เออใครมึงอะ
เออ
พูดดีๆเถอะวะกูจะบอก
เออ พูดดีๆสิ
แล้วแล้วแล้วคุณผู้ชายชื่ออะไรคะ
แม้นเจ้าได้ยินชื่อของข้า อาจจะตกใจกลัว เป็นลมล้มตายไปเลยก็ได้ ในนามของพระเจ้า ราชโอรสคชสิงห์
เฮ้ย ไม่เห็นมันตกใจเลย
ชื่อคนตายมีตั้งเยอะตั้งแยะมีชื่อ ชื่อก็ไปได้ ไอ้คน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 ไอ้ไอ้คนไอ้คนไอ้คน
เฮ้ยหยุด เงาหัว
ไอ้คนไอ้คนไอ้คนไอ้ไอ้คน
ไอ้เหี้ยอยู่ฝั่งโน้น
อ้าวฝั่งนี้ถูกแล้วได้กูไปอยู่ฝั่งนู้น
เองเอาหัวขาดเขาชื่อคนจะสิงไปเรียกเขาไอ้คดยังไง
ก็ที่มันเรียกไอ้พรอะ
เขาไม่คด
อีพร
เขาเพียงแต่เอี้ยวเอี้ยวไปนิดนึง
ถ้าอยากมีลมหายใจอยู่แล้วก็
ฉันหรือแก
คุกเข่าลงขอเข้ามาโทษคชสิงห์ซะ
เออ
เออ
ไม่คุก
โอ้ย
ไอ้คน
อีพรขอให้มึงคุก
ไอ้คนกูไม่คุก
โอ้
แน่
นี่เขาไม่คดเขาแค่
ขอให้คุก
ไม่คุก ไม่คุก ไม่คุก
ว้า วโอ้
หายโอ๊ย
ต้องจัดการโอ้เราอย่าไปยอม
โอ๊ย เฮ้ย
ฮะ
กูเกิดมา
จริง
ไม่เคยมีใครตบหน้า
อืม
แต่ครั้งนี้ข้าโดนผู้หญิงตบหน้า
อย่าไปยอม
ไม่ต้องกลัวมัน
ฮะ ฮะทำไมข้าตบตุ้มๆมันไม่ได้
อืมคนแบบนี้เราเจอของจริงแล้ว อีเด็กคนนี้มันเก่ง ยามพระองค์ว่ามันว่าตอบ พระองค์ตบมันตบตอบ พระองค์ด่ามันด่าตอบ มันตบหน้าเราเราก็จูบแก้มมันเลยดิ
ฮะ อะไรนะ
พอมันตบหน้าเราเราจูบแก้มมันเลย
ไอ้บ้าเอ้ยข้าเนี่ยจูบผู้หญิงไม่เป็นหรอก
โอ้ย
อีดอกทอง
แม่ทำเสมือนเชียว
ที่ผาย
ก็ข้าจูบผู้หญิงเองก็รู้ว่าข้าคนสิงห์นี่เกลียดเสียงเพลงเกลียดผู้หญิง
กูโคตรเกลียดมึงทำกับตุ้งกระติกทำเหี้ยอะไร
ไอ้จูบยังไม่ได้อะไรกูกินตรงท่ามันปัดอย่างเดียวเนี่ย
แม่กูอยู่กับแม่สามสิบปีกูเพิ่งรู้เดี๋ยวนี้มัน
ก็ข้านี่เกลียดผู้หญิงเองก็รู้ว่าข้าจูบไม่เป็นหรอก
โบราณนะผู้หญิงตบทีมเอาสำลีเข้ามาแปะ
เออ
เออ
ผู้หญิงตบเปียกมันเอาโกเอียเข้ามาปิด
แม่
พอมันตบแก้มเราเราจูบแก้มมันเลย
เออ
เนี่ยตอนเนี้ยนะกำลังเปรี้ยงป้างนะฟางขาวแก้มนวลนวลเนี่ยจูบแบบจูบ
เฮ้ย ว่าเดี๋ยวว่า จูบจูบแบบจิบให้ชนะมันด้วยนะ ถ้าจูบแพ้เขาไม่เอานะ
จะจูบให้ชนะต้องจูบแบบเป็ดไซส์แหน
จะยังไงวะยังไงวะ
พูดดูไง
จะสอนให้
ฮะ
สมมุติว่าพระองค์เป็นฟางขาว
โอ้
หม่อมฉันเป็นเทพบัญชา
อืม
เถียงกันเมื่อกี้ก่อน
โอ้ย
ไอ้สิงห์ไอ้สัตว์เออไอ้ไอ้
เฮ้ย
ไอ้ไอ้คดไอ้สิงไอ้คด
อ๋อ
อีพรไอ้คดอีพรไอ้คด
อ๋อ
แล้วชุลีพรเนี่ยตัวควางขาวเนี่ยตบผม
อ๋อ
ก็มันก็ตบเทพบัญชา
อ๋อ
พอถูกตบแล้วเนี่ยจะทำยังไงจึงต้องไซแหนแบบจูบ
อ๋ออ๋อ
ตบ
ไอ้สิงไอ้สิงกูเกลียดมึงไอ้สิงออกไปนะไอ้สิง
ออก อีก ออกไปนะ
กูไม่ออกไอ้สิง
โอ้ยอีเหี้ยไม่ต้องทำขนาดนั้นเลยเอาธรรมดากูอายก็ที่หายเลยเนี่ย
ไอ้สิงไม่ออก
อายลิเกเด็กๆที่ได้มาเล่นกัน
ไม่ออกกูไม่ออกไม่ออกเอาเอาตบตบ
ลิเกเด็กๆเล่นเอาตบตบ
โอ้โห
เออ
ดูแบบเป็นแค่ไหน ดูดูดู
แรงตบของชุลีพร
อ๋อ
ตบปุ๊บ
เอาตบตบตบ
ร่างของโคตรสิงห์จะหมุน
อ๋อ
พอหมุนปุ๊บเนี่ยพระองค์จะต้องทำขาเนี่ยทำมุม 45 องศา
เออเออเออ
โอ้โหสีห้าองศา
มันจะได้มั่นคงไม่โยกไปโยกมาจังหวะนั้นกวางขาวมันไม่รู้อะไรเลยมันเด็ก
อ๋อ
มันไม่ทันจะรู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้นมัน
อ๋อ
ก็ลวกมือลวกลวกมือนี่กำให้แน่น พอกำแน่นกระชากแรงๆพอกระชากแรงล่างของกวางขาวจะหมุนเข้ามาแล้วจังหวะนั้นก็ก้มลงไซเนี่ย
เฮ้ย
ไซ
เฮ้ย
ไซ
ว้า
ไอ้บ้าเอ้ยอะไรของมึงเนี่ย
มึงมึงสายไหนแล้วมึงจะไปดูดกาแฟ
แล้วแล้วแล้วแหนมันอยู่แถวนั้นเหรอ
มันก็อยู่ป้วนเปี้ยนอยู่แถวนั้นอย่าไปถามได้มากเรื่อง
ต้องอย่างนี้ใช่ไหมที่ชนะมันอะ
มีแหนไหม
เฮ้ย เฮ้ย
แหมหนูอ่ะ
เออ
เฮ้ย
ทำเป็นเล่นเลย
ว่ายังไงเอาเอาแน่ใช่ไหม
ถามว่ามีนี่
จัดการเลยพี่หนุ่ม
วิธีใส่แหนน่ะ
จัดการเลยพระองค์ท่าน
หามัน
ลูกเด่นไม่ต้องกลัว
เดี๋ยวเฮ้ย ไอ้เหี้ยมันจะหามันจะดูถูกกูป่ะหาว่ากูเป็นลามก
เอาเอา เอา
เวลาไซฉักก้มหรือไซแหนต้อง
ใช้ยังไง
ยกขาด้วยซ้ายให้ดีนะ
อ๋อ อ๋อ
แล้วก็ยกขาด้วยจะถึงไหนถึงไหน
อ๋อเออได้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 เออถอยไป
เดี๋ยวเดี๋ยวไปบอกมันก่อนนะ
เออบอกมันบอกมันบอกมัน
เออ
อ่า นับว่าบุญมาวาสนาส่งมากเลยนะ
ทำไมอ่ะ
บุญหรือกรรม
อย่าพูดอย่างนั้นสิคำหาเลยเรา
เอ้ย เออ
เนี่ย อืมนี้เลยอ่ะ
เทพเทพบัญชาไม่เคยก้มหัว
เดี๋ยวเขาจะไซแหนเธอ
อืม
ยืนหายใจยาวๆไซแหน
ยืนหายใจเหรอ
เฮ้ยถอยไป
มีแหนไหมมีแหนไหม
ไม่มี
เฮ้ย
เฮ้ยยังเด็กอยู่เลยไม่มีแหน
เออ เฮ้ยอีพรอีพรอีพร
อะไรไอ้คน
โอ้โห
เก่งนักใช่ไหม
เหล่ากู
ถ้าเก่งจริงแล้วก็ตบเข้าใหม่สิ
อย่าโดนตบเหรออย่าโดนตบก็ไม่ตบ
เอออย่าโดนตบ
สา
ตกไปที่ใบหน้าขององค์ราชโดนคนสิงห์เลย
ไซแหนเนี่ยไซแหน
เฮ้ย
กลับมาแล้ว
ไซแหน
จะใส่แหนนะผู้ชมจะใส่แหน
เฮ้ย
ก้มลงก้มลงก้มลงต่ำๆแต่ที่ไปเจอแหน
จะใส่แหน
เฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยว
ก้มแกก้มแกก้มเลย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 
และแล้วจึงจะอุ้ม
ไม่ไหว
สอง
จะอุ้ม
ว้า
จะอุ้ม
ว้าบอกแล้วว่าอย่าออกกลางคืนอย่ากลางคืน
หายกูบอกแล้ว กูบอกแล้ว
เฮ้ยไม่คุ้มเลยว่าค่าตัวพันห้าเนี่ย
เหรอ
เอาไปเอาไป
เลยจะอุ้มครับท่านผู้ชม
ไหวหรือเปล่าเนี่ย
ตั้งใจจะอุ้มอึ๊บ
เฮ้ยจ้า
ขอเสียงปรบมือให้เทพประชาหน่อยครับสักครั้งหนึ่ง
ไปแล้วกูไม่เชื่อ
อุ้มนางเอกกวางขาวแล้วโอ้โหอุ้มได้ครับท่านผู้ชม
ไอ้โจ้
ฮะ
กวางขาวไปแล้วตอนนี้เหลือปั๊มเขียวกวางเขียวอยู่ท่านผู้ชม
อ่า อ่าเมื่อกี้
เฮ้ย